รถชนกันเองอะไรวะเนี่ย เห็นไหม เอ้า น่ะ
ให้เราขับหรือเปล่าไม่ให้กด
อุ้ย
Y
ไอรอนแมนขับรถเนี่ยนะ
Oh, yeah.
ไหนดูดิ
Yeah, no worries. I'll walk.
เอ้า ไปแล้วจ้าพี่ซิ่งไหมน้อง
ไปแล้วนี่นี่
คนละขับแล้ว
ภูมิขับรถทำไมในพัง
แกโอ้โหดูตัวแกได้แกขับได้มั้ง ดูเอ้าโอ้ทำร้ายประชาชนฮีโร่อะไรวะเนี่ยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมหมีสุวัสด์นะในวันนี้กลับมาอยู่กับเกมอย่าง LEGO Marvel Super Hero กันอีกเช่นเคยนะผมเอ้าเฮียกินกอบลินหนีทางคอปเตอร์ไปเพื่อไปหาด็อกเตอร์ดูมทุกคนได้เดิม <laughs> ซึ่งเราก็ได้ภารกิจจากนิกฟิวรี่มานะเราก็กลับมาเป็นเดอะฮักกับไอรอนแมนกันอีกเช่นเคยเหมือนใน episode หนึ่งนะทุกคนเอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าในตอนนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนแต่ก่อนไปดูไปฟังสิ่งน่าสนใจกันดีกว่าโดยก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์โดยตอนนี้ช่องหมีสุวัตก็สามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับมียี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็สามร้อยบาทต่อเดือนโดยความพิเศษของสมาชิกช่องหมีสุวัตจะมีรูปหลังชื่อและก็อีโมจิสุดเฟี้ยวถ้าสมัครยี่สิบบาทต่อเดือนสามารถเลือกโหวตคอนเทนต์ในคลิปต่อไปของช่องหมีสุวัตได้ซึ่งก็จะมีชื่อขึ้นหน้าช่องหมีสุวัตด้วยนะครับต่อมาห้าสิบบาทต่อเดือนดูคลิปยาวก่อนใครชื่อขึ้นท้ายคลิปและก็คลิปพิเศษสำหรับสมาชิกที่คนธรรมดาดูไม่ได้นะในราคาสามร้อยบาทต่อเดือนจะเป็นการสอนตัดต่อคลิปแล้วก็ปกคลิปโดยจะใช้แค่โปรแกรม Vegas Pro แล้วก็ Photoshop ใครสนใจก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เป็นว่าไปดูคลิปเต็มกันต่อเลยนะไอ้ลุยจะทุบทำบ้าอะไรเนี่ย <laughs> เดอะฮักมันน่าเล่นดิอ่ะ
นี่
อุ้ยเหี้ย ดูเลยเธอใหญ่ <laughs> ตามเส้นม่วงไปเห็นไหม โอ้ยเหี้ยกอริลลาหลุดกอริลลาเขียวหลุดช่วยด้วยดู ดูในจอนี่ กอริลลาโอ้ยเหี้ยโดนรถเหยียบ
<laughs>
เหี้ยกอริลลาเดี๋ยวให้แฟนผมเดินไปดูนะผมขอดูข้างบนแป๊บมันมีอะไรบ้างวะผมอยากรู้ map มันมีอะไรออสบอร์นที่เราไปอ่าอันนั้นที่เราเล่นเป็นสไปเดอร์แมนแบล็กวิโดว์อันนี้ตึกสตาร์ใกล้ๆกันเลยทุกคนอันนี้ตึกแฟนตาสติกโฟร์ครับผมอ๋อแสดงว่าตอนที่เราเล่นน่ะเป็นไอ้ ไอ้กัปตันอเมริกากับมิสเตอร์แฟนตาสติกกับทุกคน มันเข้าทางด้านหลังตึกอันนี้ด้านหน้าเว้ยเป็นเลขสี่โคตรเท่เลยเฮ้ยกดนี้เปิด map ดูได้ตรงนี้นี่นี่มีคาเนตด้วยทุกคนคาเนตมันเป็นลูกของเวนอมไหมไอตัวที่เราสู้ไปตอนที่แล้ว
นี่ใครอ่ะ
คาเนตฮะ
ผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงนี่ใครวะ นี่ไงถึงแล้ว
Ferry's out of commission, and you exceed the weight limit for me to fly you over there.
<laughs> ฮักกลัวความสูง
And there's that. Maybe we can fix this old boat up.
เหมือนเราต้องซ่อมเรือนี้แล้วแบบอ๋อมันให้ไปดูคุกแน่เลยมีอะไรเกิดขึ้นที่คุกแน่เลย
มันต้องทำอะไร
อ่าพังได้อันนี้ไง
ให้เราขึ้นเหรอ
เออโอ้ยนี่กัปตัน โอ้ยโอ้ยอ๋อนี่ไง เหมือนมาคุยกับมันเพื่อถ้าเกิดอยากเดินทางไปที่คุก
Nice work. You fixed the ferry.
อ่า
My family-friendly Rikers Island ferry tour is back in business.
งานดีมาก คุณ ช่วยผมไว้ก็คือซ่อมอะไรทั้งหลายพวกนี้
If you want to ride, though, you're gonna need to show me a ticket.
ช่วย เรือ
Rules is rules.
อ๋อกดเป็นกฎคุณต้องโชว์ตั๋วเพื่อให้ไปที่เกาะได้
Hey, hey, hey! Hey! Save those Hulk smashes for the bad guys, all right?
โอ้
Let's just get ourselves a ticket.
เดอะฮักจะต่อยไอ้ไอ้นี่กัปตันเฉยเลยไอรอนแมนบอกว่าไอ้นี่เก็บหมัดของมึงไว้ให้กับไอ้พวกวายร้ายเถอะ <laughs> นี่นี่ตะกี้อะไรเปิดไหนมันให้มาดูข้างบนต้องมาซื้อตั๋วทุกคนกัปตันแม่งเป็นกฎว่ะต่อให้เป็นฮีโร่แม่งก็ไม่ให้ไปนี่ได้ตั๋วแล้วไหน เก็บไง บัง อะไรเนี่ยโอ้ยมีเก็บของเนี่ยกล้องผมบังนะขอโทษด้วยเห็นไหมมันโผล่มานิดนึงนะทุกคน
Got your ticket? Then hop aboard, friend.
นี่เจอ ticket แล้วตั๋ว แล้ว
Next stop, prison.
ไปไปที่นี่เรือนจำกันเถอะไอรอนแมนก็บินได้นะกูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
เดี๋ยวล่องเรือไงจ๊ะ
เออไปลงแล้ว
เปียกล่องเรือแต่อยู่แค่เนี้ย
กด Y ชึบดาล่าง อ้าวก็ใช่ไง
Really?
บินก็ได้มั้ง
เดอะฮักก็กระโดดถึง <laughs> แหมถ้าเป็น
You couldn't have gone before we left?
เนี่ยมาถึงแล้วโอ้โห
จริงเหรอ
ถามได้เดอะฮักกระโดดถึงไหมมันซูเปอร์ฮีโร่กระโดดโอ้โหยิ่งโคตรไกลเดอะฮักอะ เนี่ยมาถึงแล้วทุกคนน่าจะเข้าภารกิจแล้วนะมีฮอทดอกด้วยเรือนจำมีฮอทดอกโคตรเจ๋ง อืมยิงอ่ะเดี๋ยวเขายิงเองหลบออกไป กูบอกให้หลบออกไปกูจะตกน้ำแล้ว <laughs> นาย อีบ้า เออ ขอเขาเปิดดีๆก็ได้มั้งจะมาเยี่ยมคุกอะ หรือว่าคุกโดนยึดวะมี ระบบรักษาความปลอดภัยทั่วเกาะ
Known as the Raft.
นี้เลยเนี่ยมาแล้ว นี่มาที่เกาะโอ้ตัวเบลอเลย
My sensors are detecting movement on the other side of this wall.
เซนเซอร์ ฉันจับตรวจจับการเคลื่อนไหวข้างในได้ เอ้ยตรวจจับการเคลื่อนไหว อือเฮ้ยมีคนแอบอยู่ วูล์ฟเวอรีน นี่ โอ้
Let go of me, bub.
ปล่อยฉัน
Smash ugly sideburns!
Hulk, drop!
ฮักปล่อย
You should know by now he's one of the good guys,
เขาเป็นคนดี นะ
even if he doesn't smell like one.
นี่เก็บกรงเล็บ
Shouldn't you be in Canada uncovering your past or something?
นี่ไง
Track Sabretooth here.
บูเบอรีนมัน เป็นคนแคนาดานะถ้าจำไม่ผิด
Chuck says Doom's got the Brotherhood of Mutants helping him out.
มันพูดถึงนี่ไง
Doing what? Huh?
เนี่ยจะมาเช็คดูม อ่านี่จะมาเช็ค ไม่มันมีคนปลดปล่อยนี่ไงนักโทษทั้งหลาย เฮ้ย เซเบอร์ทูธครับผม ตัวร้ายของบูเบอรีน นี่ มันนี่มันชื่ออะไรวะมิดเออจะเป็นอะไรเนี่ยแหละมันสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้พวกนี้ตัวร้าย X-Men หมดเลยทุกคน มนุษย์กลายพันธุ์นี่ไงมันแปลงร่าง ระวังโดนมันหลอกด้วย
Let's go!
ไปกันโอ้ย
เอาไปปลอมเป็นฮักก็ได้
<laughs> ไม่น่าได้ตัวมันขนาดคนละตัวนี่มาแล้ว เซเบอร์ทูธ
ใครช่วยมัน
เฮ้ยมันปีด
ว่าไหมใครช่วย
มันน่าจะผู้หญิงไอ้ตัวที่แปลงร่างอะมั้งแอบเข้ามา โอ้โหโคตรไกลนี่ผมอยาก เป็นวูล์ฟเวอรีน
Sabretooth said leads this way.
เท่น่าจะดมกลิ่นได้มั้งวูล์ฟเวอรีนเนี่ย
Question. Why would Doom team up with Mac?
ฉันจะเป็น ฮักเพราะว่ามัน ตัวใหญ่
เฮ้ยนี่เรือนจำอันนี้เพื่อนเรานี่ไปมาแล้วหนีหนี
หนีทำไม
ไม่ใช่หมายถึงไอ้คนนั้นหนี
Should have brought an umbrella.
เออ เออเออ นั่นแหละ เยี่ยมอันนี้ทุกคน อะไรวะ โอ้โหพังอีกตัวเว้ยทำไมเวลาเกิดเรื่องแย่ๆบรรยากาศแม่งมักจะไม่ค่อยดีเลยวะแต่ละที่เนี่ยซึบ
ว่าน้ำมัน
อืม เอ๊ะน่าจะเป็นเป็นไอรอนแมน มาแล้วยิงชุดเกราะไม่เข้า
เราจะลองลงน้ำไป เฮ้ยดูดิ
ว้ายเหลือแต่ตัวนะ น่ากลัว
ฮักฮักอืดอ่ะ
<laughs> อืดมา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 
มันข้ามไปได้ไง
เอาบินไหน
ไป เฮ้ย
เอ้าโอ้ฮักกูมันมีที่ดมกลิ่นอยู่จากการก่อนอืม
ไปไหน
เอาไง เดี๋ยวฮักบ้าดมกลิ่นอ๋อคูด
เออ
อ๋อของแกนี่ไงต่อให้อ่ะดึงประตูออกมาดิ
เอา
โอ้เพื่อนเรานี่หว่า
อ๋อแสดงว่าไอ้นักโทษมันพวกมันหมดเหรอ
น่าจะมั้ง นักโทษไม่ไม่นักโทษก็เป็นเพื่อนมันเนี่ยตัวร้ายของเขาไต่ได้นี่ไง
ไม่ได้ให้เน็ต
เนี่ยทุกคนอะไรไม่รู้เปิดแล้ว อ๋อพวกแกขึ้นมาไม่ได้เดอะฮักมันขึ้นมาไม่ได้ตัวเดียวไงไอ้เหี้ยเดอะฮักก็โดดไม่ได้จริงดิไอรอนแมนบินได้วูล์ฟเวอรีนไต่ได้ เนี่ยไปแล้วลิฟต์
Ah!
เนี่ย
No light, bright light!
อ๋อฮักไม่ชอบแสงสว่าง
รัก
อุ้ยตัวจับนี่ไง ไม่ให้เตือนเตือนภัยเลยวะ
มียักษ์ขึ้นเลย
เอาประตูปิด
มันตัวหนัก
ไม่มันแบบตัวจับแบบเป็นสิ่งแปลกปลอมไหม
นั่นไงมันปลอมตัว
ใช่เหรอวะ <laughs> ปืนไอรอนแมนต้องพังมันเป็นเหล็กสังเกตไหมมันจะเงินเงิน นี่บูเบอรีนพังอันนี้อ่ะหนึ่งแล้วคอปเตอร์เฮ้ยโจรมาขโมยคอปเตอร์ไป
Guys,
คนขับเป็นไอ้นี่ โจร
think we tripped the alarm or something.
ปล่อยลงมาแล้วไหนจัดการดิ ไอรอนแมนจัดการก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจัดการก่อนจัดการปืน
ไม่
วู้
ใครอยู่นี่
ไปทุกคน ไอรอนแมนยิงป้อมปืน
ใครยิงอะไรมา
แต่ว่ายังไม่ทำอะไรเลย
น่ะยิงอะไรมาไม่รู้
ไม่ใช่เขาอะ
จากข้างบนน่ะ
อ๋อบนเดี๋ยวจัดการให้ ไหนตรงไหน
แกยิงมา
นี่ไงนี่ไง ยิงพังแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันเตะเลยอะเตะเป็นลูกตะกร้อเลย
<laughs> มันต้องไปทำอะไรต่ออ่ะอ่ะเปิดแล้วโอเค อ่ะนี่ไหนไปดึงดิ อืมพัง
ครับ
โอ้ยโตนกู <laughs> โจไอ้นี่เพื่อนเราเพื่อนเราใจเย็นเอ้ยช่วยมันช่วยมันเออ เออ
ถ้าหูจับจับหูอะไร
แป๊บนึง เออพังนี่เปิดประตูได้อ๋อต้องไอรอนแมนทุกคน มา
มามาหมด
ไอรอนแมนมันบินได้มันไม่จำเป็นต้องไอ้นี่เลยสะดวกมากเลยอ๋อกดเปิดประตูทุกคน จึ๊บเดี๋ยวผมเปิดให้
Got it. Let's get inside.
เฮ้ยเปิดแล้ว เข้าไปข้างในกัน ไอ้ที่ประตูที่ไอ้ไซเบอร์ทูธอยู่เนี่ยตะแก ออกมาปะน่ะโจรเต็มเลยข้างในอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้มึงคิดผิดแล้วล่ะมาเจอเดอะฮักไอรอนแมนและวูล์ฟเวอรีนพร้อมกันเนี่ย นี่
อืมค่ะ
ตกกระปรกใช่ไหมแล้วก็เอาไปถูพื้นแล้วก็มาปาดปาก <laughs> ไป เออเออ โอ้สงสารที่ตัวโดนเดอะฮักจังเลยไหนจากการนี้ เอ้ยจับควงตะกี้ ลุยลุยลุย ฮีโร่มาบุกแล้วโอ้ย
เอ้ยดูมันเตะดิ <laughs> ชอบอ่ะมันเตะเหมือนลูกตะกร้อ
ไปทุกคนตามทางไป เฮ้ยโอ้ยกูโตนต่อยจากเพื่อนตัวเองเนี่ยเออพังเข้าไปเออ
ไป
lock up
ไป
เฮ้ยไอตัวร้ายภาคสองในไอรอนแมนไงวิพาสเฮียชื่อแม่งอ่านยาก
เหนือที่มันที่มันเป็นโจรขโมยอ่ะ
ที่มันเป็นโจรที่มันไอรอนแมนมาใส่ชุดเกราะที่กระเป๋าอะจำได้ไหมแล้วมันเป็นใช้แส้ในภาคสองอะ ไม่น่ารู้ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะสำหรับผมตัวร้ายตัวนี้มันไม่ค่อยน่าดึงดูดอะแต่ใครชอบก็ไม่เป็นไรทุกคนไปลุยต่อ
Looks like the party's in full swing.
เฮ้ย
อ๋อค่ะ
Is that the leader?
ตัวร้ายมันเยอะจังวะ
มันคือใคร
Leader
รู้จัก
มันใช้พลังจิตมั้งตัวนี้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจมันโผล่มาในหนังมาไหนอ๋อมันเป็นตัวร้ายของ The Hulk มันเป็นตัวร้าย The Hulk ทุกคนอันนี้
มาเจอกันเลย
มันเข้าไม่ได้ต้องมีวิธีดิโอ้ยตัวร้ายเยอะเนี่ยเพราะเราอยู่คุกด้วยไงทุกคน
อะไร
อ่าต้องพังข้างในเดี๋ยวเขายิงเองหลบไป ปังอ่ะ ยิง อันนี้ได้แล้วใช่ไหมยิง อ่าพังแล้วไปเลยต่อยมัน ต่อยโอ้ยโดนสะกดจิต
อ่า
เฮ้ยต้องช่วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน มันอยู่ไหนอะโอเคปล่อยมันไหนปล่อยมันอยู่ทุกคน เอาล่องหนไปแล้ว เป็นบูเบอรีนหาสแกน อ๋อบูเบอรีนมันดมกลิ่นได้ไงตามหา เฮ้ยตัวร้ายตัวร้ายแม่งสู้สนุกว่ะเกมนี้ หามันนี่นี่นี่ได้กลิ่นแล้วไหนอยู่แถวนี้ อ๋อไม่ไม่ไม่ไปทุบประตูหลบหลบหลบ เออเดี๋ยวเขาไปมันเป็นทางเขาต่อยกูไหมเนี่ย
อะไร
สมกินไปแล้ว อ่าสวิตช์นี่ไง
Weapon or sharp object to trigger it.
เดี๋ยวเปิดให้ พัง ไปแล้ว
ใครทำอะไร
โอ้แสดงว่าตัวร้ายตะกี้แม่งโคตรตัวประกอบเลยโดนต่อยนิดนึงไปแล้วแสดงว่าหนีไปแล้ว
ใครทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เด็กช่างไง
มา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  มาช่างอะไรเนี่ยมันทำอะไร
ไปวะ
มันกำลัง
เฮ้ย Abomination กอดตุ๊กตาหมี
เฮ้ยนี่แหละครูปรับ
ไปดิ
ตามมาหาครูปรับเนี่ยมันจะเปิดกรงไอ้นี่แล้วให้นี่มาสู้กับหา
เออที่เราจับตอนแรกไงทุกคน
มาดิครับก็มาดิ
อ๋อ teddy bear ตุ๊กตาหมีน้อยแล้วทำไงอ่ะ อุ้ยระวัง โอ้แล้วมันจะไปเดินชนทำบ้าอะไร
ฮะ
ตายเลย
คุยทำไมไม่กลายเป็นฮักอ่ะ
ต้องกดกดบีค้างอ๋อนี่นี่นี่กุญแจกุญแจคืออะไรวะ ยิง อ่ะเปิดแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นไอรอนแมนกันอ๋อต้องมาพังทางให้วูล์ฟเวอรีนขึ้นมาแน่เลยทุกคน
ไม่ต่อได้เลย
นี่ไงระเบิด
เนี่ยอันนี้มันเก่ง
อ่า อ๋อนี่เขาต่อแล้วแกต่อดิอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อแป๊บนึงส่วนนี้เดี๋ยววูล์ฟเวอรีนมาต่อกันคืออะไรวะ
ต่อไม่ได้
เปิดสวิตช์ไง
ต้องมา
โอ้ไอรอนแมนแม่งมีต้องใช้ไอรอนแมนอย่างเงี้ยมันฉลาดอยู่คนเดียวอ๋อหยุดสายฟ้า หยุด นี่ไงหยุดสายฟ้าแล้ว
อีก ระเบิด
อ๋อระเบิดใส่นั่นแทน
อันนี้ก็หลุดอยู่ดี
เออเกิดอะไรขึ้น
Oh, quiet down. It's not time to get up yet.
เฮ้ย ถึงเวลาต้องลุกขึ้นแล้วไหนจัดการเลย
Require some extra muscle power.
เปิดมันออกมา Abomination ต่อยกันเลยให้ทุกคน อะไรวะเนี่ย อุ้ยตกอ๋อตกลงไป ผมไม่ได้สู้โอเคโอเคเข้าใจได้มาบูลินไต่ขึ้นไปทุกคนจึ๊บ อ่ามาแล้วทุกคนถูกทางแล้วอันนี้เนี่ยต้องมาเปิดอันนี้ จึ๊บ สวิตช์นี่ไง อ่ากลับไปทางเดิมทางหลักต้องเข้าไป นี่เราโผล่มาแป๊บเดียวแล้วจัดการตัวร้ายไปสองตัวแล้วนะสองสามตัวแล้วนะเออสามตัวละ
เพราะเราเก่ง
เก่งมากค่ะแต่ตัวร้ายเยอะสะใจดีวะ นี่นี่หูไอรอนแมนเขาเท่ นี่
จบเว้ยจะไปเอาหัวใจ
เลือดแกไม่เป็นไรเลย
เป็นเมื่อกี้
โอ้ต่อยกูจัดการ เต็มเลยข้างในทุกคนโอ้
คอนคอมอนคอมอนเฮ้ย
อืม
Here we go.
ใครใครไหม
นี่เปิด
This machine could locate Sabretooth for us.
ผู้หญิง เนี่ย
คืออะไรวะ อ๋อกดอ๋อเปิดดูทาง ไอ้นี่โดนติดในคุกอ่ะแล้วไปดูอันนั้นต่อต้องเจอ Easter egg แน่เลย เดดพูล โดนขังคุก <laughs> เออเฮ้ยสตาลี
ไม่ตายเหรอ อ๋อ <laughs>
โย่ เฮ้ยวะ อันสุดท้ายใครอันสุดท้ายน่าจะจริงจังนี่เซเบอร์ทูธเจอแล้ว อุ้ย ไม่ชอบกล้องก็ไม่บอกเฮ้ยใครมาวะ
ก็ตามเลย
อืม ไปแล้วเดี๋ยวนำไปก่อนน่าจะเป็น cutscene นะข้างในอ่ะอ่าไป อ่าจริงเนี่ยนี่เซเบอร์ทูธหนีแล้ว
You made it just in time for the biggest.
เออแกมาได้ทันเวลาพอดีเลยไอ้แกมาไม่ทันเวลา
เย้
นี่ไอ้คาเนต
เฮ้ยใครอ่ะ
เลสเกลอีกตัวร้ายไอ้นี่ไงไลโนอีกโอ้โหสแตนลีย์ไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะ
ตัวร้ายหมดเลยเหรอนั้นอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไว้นานๆตัวตัวสุดท้ายไม่นับเนี่ย
ตัวร้ายหมดเลยเหรอ
สแตนลีย์นี่ไปแล้วใช่ แมกนิโตอีก
ใคร
ตัวร้ายใน X-Men แฟนผมไม่ได้ดู X-Men นะ
Supervillains everywhere.
ค่ะเฮ้ยเฮ้ยเป็นตัวสีแดงเนี่ยลูกลูกมันอ่ะ
ใช่คาเนต
Supervillains?
อันนั้น ลูกเวนอมไลโนก็แบบ
Meet my super suit.
แข็งแรงประมาณนั้น
แล้วใคร
ไอ้แรดแต่แกเนี่ยตัวใหญ่อะ
เห็นอ่ะ
แกไม่เคยเห็นหรอกนี่แมกนิโตมันมีพลังบังคับเหล็กได้ทุกคนแฟนผมไม่รู้นะ ให้ประกอบ
Is it me, or did it just get drafty in here?
หนาว นี่ขี่เหล็กเลย มาช่วยไอ้นี่ อู้ตอนนี้หลุดมาเยอะมากเลยนะเลสกาวก็หลุดอีก ตัวร้ายนั่นน่ะตัวร้ายกัปตันกูเยอะมากเลยทุกคน อ้าวเหลืออยู่สองคนไอรอนแมนมันโดนพังชุดไปไงทุกคน
Finally. Come at me, bub.
เจอบอลแล้วเขาเป็นอะไรเนี่ย บูลีนเหรอ
ไม่เป็นฮัก
เขาเป็นบูลีนโอเค
เย่เย่เย่
ลุยไอ้นี่นี่กระโดดใหญ่เลยนะไปต่อยตัวนี้ไป ไอตัวที่กระโดดน่ะไอไซเบอร์ทูธอะโอ้ นี่ไงนี่ไงตัวเหลืองๆเนี่ยข้างหลังอะเห็นไหม เดี๋ยวเขาจัดการเนี่ย โดนหนีว่ะนี่นี่มันอยู่นี่ ไอ้ยมันหนีอะปั้นไอ้กิมันหนีว่ะเฮ้ยโดนดูด เฮ้ยโอ้โหโดนจับโยน
เฮ้ยนี่มันผิดจัง
บูบูลินก็แพ้แมกนิโต้นะทุกคนเพราะว่าบูบูลินเนี่ยกระดูกมันเป็นเหล็กไง อ่าประมาณนั้น คือมีเดอะฮักอ่ะจะไม่แพ้ถ้าตอนเนี้ย
Looks like we gotta throw something heavy at Sabretooth to take him out.
ทำอะไรที่ไหนอ๋อนี่ก็ยกได้นี่ไงอ่ะเอาเลยเอ็ก
แล้วคนเนี้ย
ไอ้นั่นแหละมันเลงแล้วเอาดิ มือจากการ อ้าวหนีรอบเฮ้ เฮ้รู้วิธีนะ เดี๋ยวบอก นี่นี่นี่อยู่นี่เออ จากการตัวเล็กเลย มันโคตรมันนะทุกคนชอบว่ะ <laughs> มาอีกแล้วโอ้ล้ม
ทำไรคะคุณมาต่อให้หน่อยดิมาต่อให้หน่อย
มันหยุดลิฟต์ไง ได้ได้ได้
นี่มัน
โอ้มันจับรอยอีกแล้วไหน
เนี่ยเราก็ต้องทำอะไร
ใช่ง่ายๆเรารู้แล้ว
ผม ประกอบ
easy นี่คืออะไรตอนแรกเป็นอ่างน้ำ โซฟาเฮโด เอาดิกด
นะ
B อ่าโยนเลย เอาเลยอืมปล่อยแม่งเฮ้ยไม่โดนไหม นี่ไอ้ชื่อน่าจะอีกรอบไปรีบจัดการตัวเล็กก่อน
เนี่ยมีอยู่สี่อันเนี่ย
รออะไรอ่ะมันจะยกมาทีละถาดเนี่ย
สี่อันเลย
นี่แน่ เฮ้ยโดนอีกแล้วนี่ไงรอบสามแล้วเฮ้ยอันนี้น่าจะส่งอันพร้อมกันนะไหนนี่ไง จริงนะนี่มีให้ต่อสองอันนั่นแกมายกอันด้านซ้ายก่อนอ่ะเอายกประกอบให้ เอาเลย
Pardon the interruption,
อันนี้โซฟาเอาเลย
เพราะมันจะ
ยกอันที่มันมียืนอยู่ เอาไปโดนอันนั้นก่อนอีก
เอ้า โดนได้ไงอะก็เมื่อกี้ในเลงเอ็กแล้วนะ
มัน ไม้มันไอ้นี่มันเอามาบังไงกดบีกดบียก แกไปทำร้ายมันนะไปพังมันเฉยเลย ใจเย็นใจเย็นจะไปตีที่โอ้โหอะ อืมไอ้ไซเบอร์ทูธมึงไม่รอดแล้ว เออ แต่แมนิโต้อันตรายไอ้นี่เก่งนี่ไงไอ้นี่เก่งจริง ไอ้นี่มันเก่งมากเลยนะนายเพื่อใครไม่รู้นะไปลองดู X-Men อ่ะโอ้โหแม่งเก่งมากมันเก่งมากๆเลยแหละ อะไรเกี่ยวกับเหล็กอ่ะ เออ คือแม่งมีเหรียญอันเดียวมันยังฆ่าคนได้อ่ะให้เหรียญบาทอันเดียวประมาณนั้น
Come on, you big green gorilla.
เร็วเข้าอ่ะ <laughs> ไอ้กอริลลาตัวเขียวอุ้ยมาแล้วไหน
ปรับมาแล้ว
อุ้ยโอ้โหโคตรมันนะด่านเนี้ย โอ้โห
หนีไปแล้วทุกคน หนีไปแล้ว
อ้าวแปลงร่าง
ที่มันปลอมตัวบินเหรอ
ปลอมตัวเป็นนักบิน
ปลอมตัวทำไมที่มัน
เอ้าให้นี่บินเองอีก
ไม่มี เฮ้ย
อุ้ยสัตว์กันแล้วโอ้ด่านนี้แม่งมันจริงว่ะ Abomination
ต้องมาสู้กับ
โอ้ด่านนี้แม่งมันด้วยทุกคนผมชอบมากเลย
ว่าเอ็กมีอยู่
Nothing can stop us now.
ไม่มีอะไรหยุดพวกเราได้หยุดข้าได้ โอ้แสบตาเอ้ยแดบ
I can't see.
ปักแดบ
ไม่ใช่มันคือชินจังอ่านะคะ
ไม่ใช่แล้วเออมันพังอ๋อมันพังไฟ แต่มันแพ้ไฟไหนแกลองเข้าไปหามดิตามมันดิ อุ้ยมันดานแก โอ้ยมันเหม็นปากอ๋อเดี๋ยวเขาทำอะไรให้
เนี่ย
เดี๋ยวเขาทำให้เดี๋ยวเขาทำให้แกรออยู่ข้างล่างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อไอ้ไซเบอร์ทูธก็ยังอยู่เนี่ยส่องไฟให้ไอ้จัดการเลยมันหนีแล้ว
ฮัก ฮักแท้แพ้กลิ่น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย แสบตา ไอ้แสบตาแล้ว โอ้ตาข้อ แทงจัดการเอ็ก อือ มาตัดตัดเอ็กรัวๆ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 โอ้ ไป ว้า คนมันเลยเฮ้ยเออเออโดนตัดโอ้ยหัวมุด เอ้ย เฮียคนมัน ชอบว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยิงไป ทางไฟแล้ว โอ้หลายดอกยังวะ โอ้หลายนัดจังเลย
สวยแล้วเราอ่ะ
เออแล้วทำไมหินอยู่กลางอากาศ บัก
เหม็นอีกแล้วค่ะ
อ๋อผมมาดูด้านอ๋อนี่ไงด้านขวาทุกคนโอเคผมรู้แล้วเดี๋ยวจัดการก่อน อ๋อไหนต้องมาพังอันนี้แกยกของมาฟาดอะยกหินขึ้นมาอืมแล้วยกกดเอ็กค้างโยนเหมือนกันอ่าไป แล้วใครต้องเขาใช่ไหมประกอบประกอบ
เฮ้ยเจ็บ
ระวัง
ปากเหม็น
เอายางยืดทุกคน จึ๊บ อ่า มา อันนี้ผมนะจึ๊บ จึ๊บ เอ๋มาอ่าติดเครื่องเนี่ยเขาทำให้ อือ ได้ไฟแล้วมาแล้ว เอาไปสั่นเลย เออ สั่นมัน อับตีน เออ โคตรตาใจ เฮ้ยว่าต่อยมัน
มัดแรกมัดมัดแรกมัด
เออ เออทุบหัวอีกแล้ว มองไม่เห็นเออตุยท้อง สะใจว่ะ เอาอีกแยะพังอีกแยะ
ระวังนะ ไม่
ไปมันยิงไม่โดนโอ้ยเหม็นปากข้างล่าง <laughs> น่าจะสามครั้งเหมือนทุกรอบมา อ่าตรงนั้นเปิดโอเคเขารู้แล้ว
ต้องไป
เข้าไปเอง กันไว้นะไปเลย ตีไว้ผมอยากรู้ข้างในนี้มีอะไรอะทุกคนเข้าได้ไหม เนี่ยเข้าไปเก็บเหรียญเนาะ ก็คืออะไรวะอ๋อมันแค่แบบเป็นทางให้เดินออกมา อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่ไงขึ้นลิฟต์ทุกคน อ่านี่ไงแล้วออกซ้ายชึบ อ่าโอเคมาแล้วทุกคน เฮ้ยเต็มเลย อืมเรียกเข้ามาเหรอ อืม ดึงสวิตช์ อ่า
เฮ้ย จน
โยนอ๋อมันโยนหินได้ด้วยเพิ่งรู้เฮ้ยปล่อยโดนไปแล้วโดนคืออะไรวะ
โอ้ยอีกแล้วเนี่ย
อ๋อมันให้ประกอบตะกี้ผมปล่อยโดนทำไมวะงง มารอบสุดท้ายแล้วสู้ๆมาชาร์จแล้ว มาทุกคน ขึ้นไงวะ มาดิมาดิเอา มาแล้วมาแล้ว ส่องหน้าหนีแล้วหน่อย แสบตาแล้ว โอ้ พร้อม เอาเลย เฮ้ยอยู่อยู่ข้างหลังแล้ว
ภาพพอแล้ว ภาพ
เออ เออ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 ตัดหน้า ถอยหน้าน้องหน้าน้อง
เราจะ
เอ้ยรับรับหมัดรับหมัดคนบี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 ต่อยหน้าตัดหน้าตัวเองไหมต่อยเทคอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hulk angry!
พักโกรธแล้ว ปัง เอาโยนโดนคอปเตอร์ดิครับเออ โอ้โหยโอ้นึกว่าตาย โอ้ติด
อ๋อแล้วไอ้นี่โดนคนเดียวเลย
โคตรโหดเลย เออว้ายหนีไม่ได้
วันนั้นไม่ช่วย
ไซเบอร์ทูธ
เขามีทำความสะอาดด้วย
อุ้ยดูดมาเข้าไปหัวติด
What a mess. Who else got away?
เออ โอ้มันหนีไปได้
I'm getting other supervillain sense here.
ฉันได้กิน supervillain ก็
Mandarin, Red Skull, and...
คือ สุดยอดตัวร้าย
Where's Thor?
เฮ้ย
In Asgard.
เลสกาวไป ไหน
He needs to know about this.
เนี่ยพวกนี้หายไปไหน เฮ้ยห้องโลกิก็หลุดนี่หว่าทุกคน ที่เราคุยตอนแรกอะที่มันคุยกับด็อกเตอร์ดูมอะสวยแล้วมันร่วมมือกันแล้วสุดยอดวายร้ายทั้งหลาย แต่ว่าศึกใหญ่กำลังจะมา ลองดูดิ อ่าเนี่ยใครมาอีกเนี่ย ไอรอนแมนกับเดอะฮักจบไปแล้ว
ที่แล้วไง
อ๋อกัปตันอเมริกาอีกแล้ว
Mom's apple pie. We've got to save America from the Red Skull.
Mom Apple Pie อะไรวะ
Hulk smash skull!
Hulk Smash
Huh? Hulk rip pants.
ฮะ
That's why my red, white, and blue uniform is form-fitting, yet flexible. I love American ingenuity.
ก็คืออวดชุดตัวเองว่าสีคล้ายอเมริกาโอ้ยกางเกงขาดเมื่อกี้มัน บอก
I have some tracking to do.
เป้าแตก
I'll keep in touch. Or not.
นี่ไง
Tony, let's get you back to Stark Tower and into something, uh, less revealing.
โหนี่ กลับไปที่ สตาร์ทาวเวอร์แล้วแบบทำอะไรสักอย่างกับชุดของ
Oh, I have a great new outfit I put together the other day.
นาย อ่าก็คือตอนนี้เราต้องไปจัดการเลสกาวไอ้กะโหลกแดงตัวร้ายของกัปตัน อเมริกานี่ไง
We're going to need Iron Man if we want to get those cosmic bricks back.
มันมันจะ
<laughs>
Head over to Stark Tower and suit up.
อ๋อกลับไปที่สตาร์คทาวเวอร์และใส่สูทใหม่ อ๋อก็คือเราต้องไม่ได้ชุดใหม่แล้วเออเจ๋งว่า ไอรอนแมนจะได้ชุดใหม่เจ๋งเจ๋งทำอะไรไม่ได้เลยดูดีโจทย์อะไรไม่ได้เลยโอเคครับทุกคนสำหรับ episode นี้นะในเกมอย่าง LEGO Marvel Super Hero นะครับผมก็จบตัวลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใน episode สี่นี้นะก็คือโคตรมันเลยนะชอบตอน Abomination ต่อยกันมากเลยเฮ้ยแต่แฟนผมเล่นไม่แพ้เลยนะคือว่าโหดมากเลยนะอันนี้ถือว่าเก่งมากจากแบบพัฒนามาเยอะอ่ะเออถึงแม้เราจะบ่นกันนิดนึง <laughs> เอาว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องหมีสุวัตกันหน่อยนะทุกคนใครอยากให้ทำต่อหรือว่าอะไรต่อเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะทุกคนแล้วก็บอกไว้ด้วยนะว่าชอบฮีโร่ตัวไหนนะผมตัวร้ายโผล่มาเยอะมากด่านนี้เนี่ยโหเกือบเกือบสิบตัวได้เลยมั้งมีแต่ตัวที่รู้จักทั้งนั้นเลยนะก็รอติดตามรับชมนะครับว่าตอนหน้าจะเป็นอะไรนะก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะทุกคนเอาเป็นว่าเกมหน้าคลิปหน้าหรือว่าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย โอ้เหนื่อยอ่ะสองเกมติดต่อกันแล้วต่อไปตอนที่สามไป